เอาล่ะทุกคนมาต่อผมกันต่อเลยนะคะ อ๋ออยู่นี่ นึกว่าจะต้องหาอีกซะแล้ว มา จะเอ๋ โอ้โห บังหน้า อย่าแย่งซีน อ๋อ โอเค ขอโทษ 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 โอ้โห โอเค เธอลองดูด้านข้างสิ โอ้โห จริง โอ้โห ของแท้ สวีทกันเวอร์ นี่ มาแล้วนะคะทุกคน อย่าคิดว่า จะ ลืมฉันนะ ฉันมาแล้ว เอาแอปเปิลกลับบ้านไปด้วยดีกว่า ไปซื้อมาอีกอันนึงในโรงอาหาร เขามีให้ซื้อเพิ่มนะความจริง โอ้โห ไอไปอยู่ด้วยดิ หนีไปไหนฉันก็อยากตามเธอนะว่าเธอคือเพื่อนรักฉัน ฉันแค่อยากเป็นเพื่อนเธอเอง ฮิฮิ ออกพร้อมกันเลยงานนี้อีกแล้วเหรอ ขึ้นไปชั้น 2กัน โอ๊ยปวดขา ไม่ต้องขึ้นเลยเนี่ย เดี๋ยวฉันขึ้นไปเอาให้เธอแล้วกันนะ อันนี้ของฉัน แล้วของเธอ เธอเก็บไว้ไหนอะ ไม่บอก เอาไม่บอกแล้วฉันจะรู้ไหม เก็บไว้ไหนเนี่ย เอาจริง เธอเก็บไว้ไหน หาไม่ตอบซะด้วย ชึบชึบชึบ หรือเธอไม่ได้เอากระเป๋ามา ฮีฮีจะไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้ ก็จำไปแล้วกัน ฉันจำไม่ได้ว่าฉันอยู่ไหนอะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวขอไปดูเองแล้วกันนะว่ามันอยู่ไหน ฉันจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะฉันขี้ลืม อ๋อ นี่ไงของฉัน เพื่อนลืมเปิด เพื่อนลืมเปิดล็อกแรก มีเปิดหมดยกเว้นอันที่ถูก อ้าว มาแล้ว เหลือคนสุดท้ายแล้ว สงสัยคงนึกคำถามไม่ออก โอ้ยทำไมต้องออกมาคนสุดท้ายด้วยเนี่ย เขินคนอื่นเขา มา เก็บของเรียบร้อยแล้ว มา ชึบ เอาล่ะทุกคนอยากจะถามอยู่นะว่า ตอนนี้ทุกคนมีร้านไหน ที่จะเหมาะกับงานเต้นรำไหมอ่ะ อ๋อ ฉันมีแต่ร้านรองเท้าของแม่ฉันน่ะ งั้นเดี๋ยวไปหาชุดก่อนไหมอ่ะ ไม่รู้ แต่ว่าฉันมีที่ที่หนึ่งที่ฉันเจอ เดี๋ยวพวกเราต้องไปที่สตรีทนะ ก็จะเป็นพวก เดี๋ยวพวกเรานั่งรถไฟไป เดี๋ยวขอแม่ไปแล้วกันนะ งั้นเดี๋ยวฉันไป เอาเงินที่แม่ฉันฝากไว้ก่อนแล้วกันนะ จะอยู่ที่นี่เลย แม่ฉันฝากไว้ให้ฉันไปกดให้ฉัน ฉันลืมพอดีเลย <laughs> มาแล้ว ตรงนี้ ฉันเอามาอันหนึ่งนะ โอ้แม่ฉันก็ ให้ฉันมาเหมือนกัน เออฉันลืมหยิบขอโทษ เดี๋ยวฉันต้องไปกลับไปหยิบก่อน ถ้าใครยังไม่ได้หยิบกลับไปหยิบด่วน เพราะว่าต้องกลับมาเอาสิ โอ้โห ก็มีแต่เธอเท่านั้นแหละที่ไม่หยิบ นี่ ได้เงินมาแล้ว เอาล่ะพวกเราไปกัน ชึบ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  มา ใครได้แล้วมาอยู่ตรงนี้ เพราะเราจะไปด้วยกันนะเดี๋ยว เพราะว่าคน เขาบอกว่าต้องฝึกนอนเอง เพราะว่างานเรียนนำชาติก็ต้องนอนเอง นอนคนเดียวนะไม่ได้ แต่ว่าความจริงนอนเป็นเพื่อนได้นะ แต่ว่าอาจจะได้แค่คนเดียวมั้ง ไม่รู้อะไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่านอนกับเพื่อนได้หรือเปล่านะ ถ้านอนได้ฉันอยากนอนกับเธอนะเบอร์รี่ฮิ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  เพราะว่า เขาไม่ให้ผู้หญิงกับผู้ชายนอนด้วยกันนะ แต่ว่าถ้าอยากนอนก็นอนได้ ไม่ได้ว่าแต่ว่าต้องถามพ่อแม่ก่อนว่าอนุญาตไหม มาต่อเลย ฉันก็รู้ว่ามีงานเรียนนำชาติ แสดงว่ามันมีเงินจำกัดอยู่เหรอ แสดงว่ามีเงินจำกัดเนี่ยทุก งั้นทุกคนลืมไปแบงค์ละ100ใครจะเอาเยอะเอาน้อยก็แล้วแต่ ฉันเอาน้อยดีกว่าเพราะว่าฉันจะใส่ชุดปกตินั่นแหละไม่ต้องอลังการมาก ฉันก็ธรรมดาแล้วกันไม่ค่อยอยากหาชุดอะไรอลังการเกินไปอ่ะ ไม่ต้องอลังการหรอกนะ ขออยู่ตรงนี้แล้วกัน จึ๊บ ชั้นต่อไป ง่วงจังอยากกลับไปนอนแล้วอะเธอจะกลับไปนอนก่อนค่อยซื้อพรุ่งนี้ก็ได้นะแต่เธอเป็นคนเดียวนะไม่เอาอะฉันอยากอยู่กับพวกเธอฉันเหงา อย่าทิ้งฉันไปนะทุกคน โอ้โหเธอซื้อตั๋วรถไฟมาทำไมไป ฉันกดผิดอะขอโทษ เธอจะกดได้ไงในชีวิตจริง อ๋อ sorry เอาล่ะไหนอะเบนที่เธอบอกอ๋อเดี๋ยวพาไปกัน ที่นี่จะมีขายชุดอยู่นะ ก่อนที่เราจะมาดูชุดกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเลยนะคะทุกคนแล้วทุกคนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวมาดูชุดกัน EP หน้านะ คอมเมนต์มาคุยกันได้เยอะๆเลยไปก่อนละ